สนับสนุนรายการโดย
งานมหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานีครั้งที่ สอง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ อุดรธานีฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา อุดรธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
ตอนนี้นะคะ ราคา Gold Spot ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนซ์นะคะ จะเป็นอย่างไรตอนนี้ถือว่าอยู่ที่ระดับแนวต้านที่สำคัญแล้วนะคะ หลังจากนี้ตัวเลขของสหรัฐออกมาที่ประกาศออกมาก็ไม่ค่อยจะดีนักค่ะ สัปดาห์นี้กลยุทธ์ของนักลงทุนจะเป็นอย่างไรนะคะ คุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ คุณวรุต รุ่งขำ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ วาย แอล จี Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าพอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยจะดีหุ้นตกนะครับ
อืม
แต่ว่าหนึ่งสินทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นมาได้ในช่วงนี้ก็กลายเป็นทองคำ
ค่ะ
ฮะ
ขึ้นมาแบบนี้นี่ยังไงดีครับ เพิ่งจะเริ่มขึ้นหรือเปล่า หยุดขาลงแล้วหรือยังประเมินยังไงครับ
ครับ เอ่อทิศทิศทางราคาทองคำต้องต้องยอมรับอะนะครับว่าว่าเริ่มปรับมาเป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้น
ครับ
แต่วงเล็บในระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
ในระยะสั้นค่ะ
เพราะว่าในส่วนของเทรนด์ใหญ่ๆยังยังเป็นทิศทางขาลง แต่ว่าภาพรวมเนี่ยพอราคามีการดีดตัวลงไปที่บริเวณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคาก็พยายามทดสอบหรือพยายามยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
หากยืนได้มั่นคงจริงๆเนี่ยคาดการณ์ว่าการขยับขึ้นต่อของราคาทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ฮะเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาทองคำมีการ correction ฐานหรือว่าพักฐานมาแล้วบ้างนะครับพอมีการขึ้นมาทดสอบระดับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามเจ็ด แล้วไม่ผ่านก็มีการย่อตัวลงมาโซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเกิดรับอยู่ก็เลยเกิดในส่วนของแรงซื้อทางเทคนิคประกอบกับเกิดเขาเรียกว่า golden cross นะครับ
ครับ
ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
ห้าวันกับ
ค่ะ
สิบ วันตัดกันเกิดสัญญาณซื้อในทางเทคนิคเอ่อเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นทั้งเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
moving average เอ่อแล้วก็
ค่ะ
simple moving average แล้วก็ exponential ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย สัญญาณทางเทคนิคดังกล่าวเนี่ยมันเลยสนับสนุนประกอบกับในช่วงประมาณทุ่มครึ่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขในส่วนของยอดค้าปลีก
อืม
ออกมาไม่ค่อยดีเลยประกอบกับดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า
ค่ะ
พี พี ไอ ก็ออกมาค่อนข้างต่ำดังนั้นแล้วเนี่ยแนวโน้มทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะออกมาไม่ดีจริงๆก็ได้แล้วก็ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับตลาดยังคงจับตาดูในส่วนของเอ่อการแถลงการของคุณเจเน็ตเยเลนอยู่แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่เป็นการแถลงการใหญ่แต่ว่ามีการเข้าไปเป็นเป็นการพูดนะครับที่บอสตันตลาดก็คิดว่าเอ่ออย่างน้อยก็อาจจะต้องมีการตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับในส่วนของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีประธานเฟดหลายๆคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยในส่วนของนายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็ออกมาพูดค่อนข้างชัดนะครับว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังต่อจากนี้ไปประมาณ เก้า เดือน แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยในส่วนของการปรับขึ้นจะเร็วจะช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยตัวดัชนี พี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้ผลิตก็สามารถใช้วัดในส่วนของเงินเฟ้อได้ ดัชนี พี พี ไอ มีการปรับตัวลดลงแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์
ค่ะ ก็แปลว่าเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วอย่างที่หลายๆคนคิดหรือเปล่าคะ
มีโอกาสครับ เพราะว่าการกล่าวของของนายจอห์นวิลเลียมเนี่ยประธานเฟดซานฟรานซิสโกเนี่ยค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับคุณเจเน็ตเยเลนนะครับที่บอกว่าอัตราถึงแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐก่อนหน้านี้เหมือนจะส่งสัญญาณที่ทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอะไรหลายตัวทั้งภาคการผลิต แล้วก็ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันยังคงอยู่ในระดับต่ำ